เว่เว่
หมานละจ้า
ตัวผู้ย่างดี ตัวผู้ย่างดี แมงดาแมงดาแมงดา
อุ้ย อีหยังตักลงซื่อๆกับสิพ่อแมงดา
แมงดา แมงดาแมงดาแมงดา
โอ้ยดาอีกแล้วจ้ะพี่น้องตัวที่สามแล้วแม่เนาะ
แมน
โอ้ย
แมงดาผูย่างดีเด้อนี่
หมานอุ้ยตัวงามแหง
อุ่นอิ่ม
ปนอิ่ม สองตัวแล้วพี่น้องพุ่นปลาดุก
นี่
อุ้ย
แล้วก็เพื่อน
หมานแล้วหมานแล้วพุ่น
ตัวหนึ่งปลาอัน
ปลาดุกปลาเนื้ออ่อนเนาะแม่เนาะ
ร้อยหน่อยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
หลายตัวอยู่ตัว
ใส่ปากมันกระสอบเอาปู สีขาว
ดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะ วันนี้มิวหน่อยพาลงหวยลงหองจ้ะมาหาสอนกุ้ง มากับแม่มากับเอื่อยมากับป่าจ้ะพี่น้องข้างหลังจ้ะมาพบกันในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ แล้วก็ไปลุ้นไปรับชมกันเมืองจ้ะว่ามื้อนี้มิวหน่อยสิมาหยังแหน่ไปกันเลยจ้า กุ้งนี่ โอ้ มันนี่ปาด
อืม
มันน้ำดำจ้ะ
ปูก็เอาเนาะ
ปุกเอา สิมานแมงดาบอมื้อนี้ไผสิมานแมงดา เขียดเขียดก็เอาเด้อพี่น้อง โอ้ยมันนี่แมงกุไง
ดำปึด
น้ำเพิ่นดำเด้อพี่น้องค่ะ น้ำก็เริ่มบกจ้ะ ใบใหม่ หล่นลงมา น้ำก็เปลี่ยนสี
เอ้านี่ดิ
<laughs> เนี่ยบ่เห็นดำตัวดำหลาย
นี่
คือมิวหน่อยมาสอนกับเอื่อยปีกายนะพี่น้องโอ้แต่อ่อนสอน
นี่อีก
มาใส่หมุงกระทือจ้ะ อาลุ้นเบิ่งอีกจ้ะ โอ้ โอ้ย กุ้งกาม กุ้งกามกุ้งหินจ้ะพี่น้อง บ่แม่นกุ้งฝอยพุ่น สามตัวบ่แม่
สามตัว
ตัวใหญ่อยู่เด้พุ่น
นั่น ติดนะ
พี่น้อยเก็บ สอนขึ้นมาจ้ะ กรุ้งกรุ้งกรุ้ง นี่ กระปู อุ้ย อีกกระปูจ้ะ กระปูนี่ก็เน้นกินสุกเอาไปขัวจ้ะ มีจักตัว กระปู กุ้งโตดำแห้งจ้ะ แนมแทบบ่เห็น
อืม
เปิดเบิงเปิดเบิง ถือบาละสี่หาโตจ้ะพี่น้องอู้กุ้งใหญ่
ดำบึดเลย แม่นเห็นบ่คักก็สิเคลียร์ถิ่มไปซิได้กุ้ง
พุ่น โตดำ
อู้
อันนี้จะสิเห็นเด้อ อันนี้แม่ตัวหนึ่ง
ใส่
นั่นดิ
แม่นเห็นตัวกุ้งโอ้
โอ้
จะมันดำดิ
กุ้งกุลาดำพี่น้อง
ตัวนึง
ซูมเข้าไป ปุ่นได้ไหมนี่ทางนี้
แนมบ่เห็น
เนี่ยมึงในเกาะในนุ่ย
กุ้ง
มาเล่นน้ำน้ำพี่น้องอากาศร้อน ลงหวยลงหอง
นี่ตัวหนึ่ง
เกือบสิทิม
เกือบเอาทิ่ม ดำลาย
หาหลุนมึงอีกจ้ะรอบหน้า กัดกุ้งพี่น้อง อุ้ยน้ำเมืองใหม่นี่ล่ะกุ้งร้ายจ้ะ เห็นไหม
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ถือกี่บ่แม่
เด่น
โอ้
อืม
ตัวใหญ่ๆ ปาด พี่น้อง
อืม
โอ้ หลายตัวอยู่ตัวนี้แม่
ไปอีก
พุ่น
อืม
ถือมองซอนถือมองเพิ่นมีเพิ่นก็มีเด้อ
อืม
มองเพิ่นอยู่จ้ะส่วนมากเพิ่นก็สิอยู่นำใบไม้อยู่นำอันนี้ล่ะ เพิ่นโอ้ถือหลายตัวอยู่ตัวนั้นน่ะ
อยู่อยู่อยู่ กุ้งกระดำคือกันกับอันฮอพี่เดพี่เด
กุ้งกระดำบ่แม่นอัน
ใส่เอ้ยนี่ ตกใหญ่เลย
เอ้ย เอาใส่ไหม
เขาถืออยู่บ่แจ๊กเขาบ่เห็นกุ้ง
<laughs> กุ้งมันดำ
เออถอนไปก็บ่ได้ได้เทื่อละโตได้บ่ได้
แน่บ่เห็นกุ้งก็ว่าบ่ถือกุ้ง
สิยายแม่นจังซั่นก็มี
น่ะปวดหลายตัวอยู่เด้อ ยายหน่อยต้องแนมดี
ได้เทื่อละโตได้มาใส่หูตัวที่ขันใส่หูทู
ๆโอ้ย โอ้
ตัว พี่พี่
ถือแน่อยู่จ้ะ คันถือส่วนถือหมองเพิ่นมี
แน่
ยังแต่แมงดาไผสิมานแมงดามื้อนี้
ไผเนาะสิมานแมงดาเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮาในแมว นี่แม่นี่
ใส่โอ้ บ่เห็นหัวโตกุ้ง สีดำหลาย
ตัวน้อย
ยังเหลือตัวหนึ่ง
นี่ดิ
โอ้ย
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่
ให้ละตัวนึง
บัวของเบียร์
นี่ถือยุบ
เหลือ
บาทนี่
อ้าว เอาสอน
อ้า เขาได้ไปเที่ยวคือกันแล้วเว้ย
ไอ้ปลาเสื่อมนะทางนะ
เฮ้ยเฮ้ยยังดินดุกดุก ขอดูหน่อยเอ๊ะปลาดุก
เออ อุ้ยปลาดุก
ถือคนปลาดุกอ้าวปลาอันนี้ก็ถือ
ปลาปลากด
ปลากดหน่อย
อ้าว
โอ้มาแล้วมาแล
โอ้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 
้วนานโอ้กุ้งกับพ่อกุ้งแม่
กุ้งก็พอกุ้ง เอ้
มัน
อุ้ย
ยถืออยู่บาทนี้
เดียวเว้ย
เขาสอนน้ำ
มันได้ปลารสเลยฮะได้ปลารส
นี่นี่เน่มเน่ม นี่
โอ้ยโอ้มีบองในหดปลาลด
ว้ายไม่ได้ช่วยแล้วนะ
ลงน้ำซ้ำ
อ้าวหมิว อีกตัวหนึ่งปลาดุกหมิว
สองตัวบ่แม่
ได้ล่ะ นั่นดี
บ
ที่ทีุ่ที่เอาปลากระเดือดก็มีแบบนี้
ย ปลากดแม่
เอาปลากดได้นี่
ปลากดสองตัวแล้วพี่น้องพุ่นปลาดุก
นี่
อุ้ย
แล้วก็เชื่อม
หมานแล้วหมานแล้วพุ่น
ตัวหนึ่งปลาอัน
ปลาดุกปลา
รถหน่อย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่เนียนแล้ว
เนื้ออ่อนเนาะแม่เนาะ เอ้
ปนกระอีมได้นี่ปนกระอีมได้นี่
ย
ปนอีมปนอีม
นี่มีปุ่งข้อโต
ได้ละ
แม่ปลาหยังนั่น ปลากระเดิด
ปลากระดีปลากระเดือด
นั่นเนี่ยบ่ปลาอีหยังอีกในมือในใบตองนี่
ใจ
ปลาบูบ่
ใจ เอากุ้งก่อน
หนังใช่ไหมเดี๋ยวปลาดู
ปลาบูกระถือกบ่เดียวนี่
ปลาบูกระเดิด
ครบเลยปลานี่
เฮ้ยนั่น
ถือปลาบูเอาอยู่บ่แม่ปลาบู
ปล่อยบ่
ปล่อยเฮียหน่อยเอาบ่
เอียหน่อยเอาบ่
อ๋อ
ปล่อยเพิ่นเนาะ
ที่บู
บ่กับปะ
ปลาบูปล่อยกันนะจ้า มา หัว
เบิดแล้วบ่กุ้ง
เดี๋ยวเขาไปเอาปลาดูกัน
ปรากฏถืออีกจังสี่หาตัว
เอานี่เด้มิว
พ่อมกเลย
นี่กุ้งใหญ่
บุ
กุ้งใหญ่
ย
บูบูอยู่
มึงเด้อพี่น้องนี่ซอนจังซี่ละจ้ะนี่นี่นี่ซอนในไต่ค้อนนี่ละจ้ะ มีกุ้งมีปลา บรรยากาศ หวังน้ำยังร้ายก็ยังร้ายอยู่จ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยคือขนาด ปลาใหม่นี่
นี่ละพี่น้อง งัดค้อนขึ้นแล้วว่ามีแต่เขียดพุ่นเฮ็ดนาจะรอใช่แล้ว
เขียดอยู่ไสล่ะ
เขียดหน่อย
ลูกค้อนโอ้
ในค้อนเนี่ยหน่อยพุ่น
ตกใจแม่นยังหมามันว่าขึ้นค้อนก็หน้ามันว่าติ
พุ่น
เอา
ถือที่บ่แม่บานนี่
เกียบ
ถือที่เนาะ
สี่ห้าตัว
หลายตัวอยู่จ้ะ แล้วก็สิได้ยับใหญ่ไปทางหน้า
อืม
อื่น ปากนั่นละ
ดู หลายตัวอยู่ตัว
ใส่ปากมันกระสอบคือเอาปูกระสอบ
สีขาวก็มี
เอาขึ้นไปที่เทิงกันได้สิเอา โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกูเย็นเลย
หลายตัวอยู่
กลับเขาไปสอนในเหอะใหม่อีกจ้ะพี่น้อง ถือกี่บ่ละแม่
นี่ล่ะ
เบิ่ง
ตัวใหญ่เป็นไง
ตัวน้อยเนาะรอบนี้
น้อย
สอนดนแล้วจะมองนี่ เอ้าถือขอดปลาบนนั้นแม่
ถือปลาอีก
ปลากดปลากดหน่อยอีกแล้ว น่ะ
กุ้งก้อนเอากุ้งก้อน
หมดแดงมาแต่ใส่แล้วมาขึ้นขู่เขา อืมกุ้งฝอยจ้ะพี่น้อง กุ้งฝอยแต่บ่แม่นกุ้งขาวจ้ะ เป็นกุ้งฝอย น้ำหวยน้ำหอง เด้แม่กุ้งน่ะ
นี่
ถือมาแล้วสิบกว่าตัวพี่น้อง ใครก็บ่ถือจ้ะ ถือมาแล้วตัวสองตัวก็ได้เก็บ โอ้ยปลาเฮา แต่ตัวที่สามแล้วปรากฏ กุ้งใหญ่ เกือบเทถิ่มจ้ะ
พี่ยังยังอยู่ ในตองทุง
เอาเบิ่งบ่คักเนาะแม่
ตัวดำนี่ คือกันกับใบใหม่
เบิดคักแล้วปะนี้
อ้าวหมดแล้ววันนี้
ลงทาใหม่
หมานแห้ง
ก็มาได้ปลาแล้วจ้ะปลาเสื่อมเนาะแม่เนาะ
ปลาเสื่อม
โอ้ปลาเสื่อมปลาเหนืออ่อนจ้ะพี่น้อง มันเนาะจ้ะ
ปลาปลาแสบพี่น้าโอ้ยปลาเสียง
ทางนี้ก็ขวดเขียดจ้ะ
ปลาเขียดเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
ปลาเขียดยัง
เขียดได้สวิงหนึ่งเลยเด้อพี่น้องนี่ เอาใส่สวิงก็มันก็สิได้สวิง
คุณขวดขนาดเห็นขวดอีหลีพี่น้องเออเขียดหน่อยเขียดใส่จ้ะ
นี่ล่ะ นี่มีตัวบักใหญ่หนึ่งนี่เห็นบ่นี่เขียดนี่
พูด
อยู่เลิกเนาะ
มันอยู่เลย
โอ้ย หาอยู่หากินไปเสร็จแล้วจ้ะ
มาเด้อมาขวดน้ำกันเด้อ
ขวดเขียดสิได้มกของเพิ่นน่ะเด้อนี่
ได้ได้ได้หมกหนึ่งนะ โหดมาเบิ่งโลดบาทอันนี้ขวดเขียดนี่เอาเบิดโหลดเบิ่ง
แม่ประมาณนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยบวกหน่อยๆเนาะแม่
ดาได้แมงดา เนี่ยหงายเพแวอยู่
นาน
เพแว ตัวผู้ย่างดี
มันละจ้า
ตัวผู้ย่างดี
แมงดาแมงดาผูจ้ะอืมปสิมันกับบ่อยาก
หอมเลยเด้นี่
กุ้งจ้า มันละพี่น้องแมงดาตัวหนึ่งจ้ะกุ้ง เขียดก็ได้เด้อจ้ะ นี่มือหน่อยสอน รอบนี้จ้ะ สอนรอบเดียวได้นี่พี่น้อง แม่สอนทั้งหลังจ้ะ กุ้งมีแต่ตัวงามจ้ะ กุ้งกาบ สี่หาตัวจ้ะ แล้วจ้ะพี่น้องตัวสดๆเลยมิวหน่อยสอน ตอนสอนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะพุ่น ไต่งมงมกุ้งสดสดพุ่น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  พี่ก็มีจ้ะ งามแฮง ใช่ล่ะตัวหนึ่งโอ้นี่ อย่างใหญ่เลย มื้อแรงถ้าบ่นี่บางเทื่อก็สิมา ใส่หมงไว้อยู่จ้ะ ตัวหน่อยซิดลงน้ำจ้ะ อยู่อีกแล้วจ้ะ ปัดเอาไต่หิน รอบนี้ถือปลายตัวจ้ะ ถือสี่ห้าตัว กุ้งตัวหน่อยก็มี ตัวหน่อยๆจ้ะ
แมงดาแมงดาแมงดา
โอ้ย อีหยังตักลงซื่อๆกับสิพ่อแมงดา
แมงดา แมงดาแมงดาแมงดา
โอ้ ย ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะแม่
น่าสิตัวผู้
ตัวที่สองแล้วจ้า
มังหันกับตัวผู้ได้มังหันมัน
แม่นจ้ะ แม่ น่ะตัวที่สองเลยเด้อจ้าเบิ้งแมงดาหมานแล้วหมานแล้วปัดสิเมื่อ ปัดกุ้งตบกุ้งจ้ะพี่น้อง ได้กุ้งใหญ่เพิ่นว่า พี่หน่อยนั่งถ่าย
ได้ละมิว
พูนได้คือกันบ่เอ่ยกุ้งใหญ่คือกัน น้ำหิน บุ้ยพูน
กุ้งใหญ่
ใส่สวิงไปก่อนไหมคือเก็บ
อาติละ
โยนมาใส่สวิงพี่
ไว้
<laughs> เออนั่นแหละ พี่น้องกุ้งกามจ้ะ อุ้ย
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
บุ้ย
แต่ระเบิดระเบิด
ตัวหน่อยๆไหม
เขียดก็ได้เขียดก็เอา
พี่ตัวหน่อยเขียดกระตือก
<laughs> เขียดก็ถือ
ใหญ่ก็ไปมกจ้ะ นะ บาทละสี่หาตัวตัวใหญ่ๆงามๆอยู่จ้ะ
หมดแล้ว
สมานแมงดาอีกบ่
แมงดาสองตัวแล้วเนาะ
จ้ะบรรยากาศพี่น้อง กำลังมานแมงดาสองตัวจ้ะ สมานอีกบ่ บรรยากาศใกล้สิเที่ยงแล้วจ้ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ย
โห
อีหยังล่ะแม่
เขียดก็มี
เขียดเขาอีกวะ
เขียดก็มี
ป๊าด
เขียดก็มีเขียดก็ถือ
อุ้ย อยู่น้ำ
เขียดก็ถือ
ศอกหินเด้อจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ
น้ำฝอยน้ำอันคางอันนั้นน้ำ
แม่น บุ้ยคำเป็นถือ จังสี
มันมีใบตองเลย
สอนร้ายหลอบเลยจ้ะพี่น้องสงสัยเพิ่นสิเหงาขึ้น น่ะ โอ้ยยังสดๆเลยจ้ะ เด้งเด้งเด้งพุ่นน่ะ พุ่นตัวนั้นใจงงๆอยู่ เขียดก็ถือเลยพี่น้องเขียดจะหนาเขียดจะหนากับเขียดสายอันเดียวกันเนาะแม่เนาะ
เดียวกัน
พี่แต่ อยู่น้ำอันนี้เพิ่นก็สิแบบอยู่น้ำหนามอยู่น้ำ อยู่น้ำหนามก็มีอยู่น้ำขี้เอ้ยอยู่น้ำสายก็มีจ้ะพี่น้อง
กลางรถ
บรรยากาศจ้ะ เป็นกุ้งกับแมงดาจ้ะอัปเดตให้เบิ่งก่อนสิกลับพี่มาเบิ่งในนี่สารพัด <laughs> ปลาก็มีเขียดก็มีกระปูก็มีจ้ะ มันหลายอย่างอยู่จ้ะมื้อนี้ จักหน่อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องกลับแล้วจ้ะ หานปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ได้ละแม่ มันบัดสิเมื่อตัวนี่อู้
นี่ ดู
ปลาดุกจ้ะพี่น้องอู้ตัวงามแฮง
อุ่นอิ่ม
ปนอิ่ม
อุ่นอิ่มเลยค่ะ
ไปไปใส่ถัง บัดสิเมื่อจ้ะพี่น้องโอ้ยน่ะ ปลาดุกสองตัวจ้ะ ปลาดุกปลาเสื่อมปลากดปลาคอกัง เขียดก็ได้กระปูก็ได้จ้ะมื้อนี้ก็มันแมงดาไปสองตัวจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ กับทีมงาน <laughs> ผู้ใส่เสื้อแดงคุณแห่งมันก็มูแล้วพี่น้องคุณ <laughs> สิได้พากลับบ้านแล้วจ้ะ ทางขึ้นเมื่อแล้วพ่อโอ้ยเกลือใหม่งามแหงจ้ะ ปลาดุกอีกแล้วจ้ะพี่น้องบัดสิเมื่อก็ได้
ปลาดุกอีกแล้ว นั่น
ใส่ละอู้
นี่เด้
ตัวที่สามเนาะแม่
เนียน
หาปลาดุกคือกันคุณนะ
อืม
ตัวงามๆเลยจ้ะโอ้ยสาม ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องตัวที่สามเนาะแม่เนาะ
แมน
โอ้ย
มันดาผูย่างดีเด้อนี่
งานบัดสิเมื่ออีกแล้วเอาใส่เลย
นั่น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 บ่ออกโอ้บ่
โอ้
เขียดกับปลาก็ได้หลายเติบเด้อเลย
สามตัวจ้ะพี่น้อง ของเขาจ้ะแมงดาสามตัวกับกุ้งกุ้งก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ มา นี่ปลาดุกก็ได้สามจ้ะมื้อนี้แม่มานแหง เขียดกับปู มันสุดยอดจ้ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง แมงดาไปตำแจวหอมๆจ้ะ แล้วก็สิได้พากลับบ้านละจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้จะได้กะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ